สวัสดี FC แฟนเพจแล้วก็ FC นะฮะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ วันนี้รับอีกหนึ่งคันนะ Toyota Vigo เครื่องยนต์ 2KD นะฮะ มาซ่อมบำรุงนะครับคันนี้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ FC ถึงระยะในการเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะครับ ตรงนี้นะคันนี้วิ่งมา 300,000 กิโลคือต้องเปลี่ยนชุดสายพาน timing รอบที่2นะครับรอบแรกคือ 150,000 กิโลนะครับ รอบ2 FC เปลี่ยนแต่ชุดสายพานกับรอกไปนะรอบ3เราแนะนำเลยนะครับ รอบที่2นะรอบแรกเปลี่ยนแต่ชุดสายพาน timing ไป รอบสองมารอบ2นะทีเนี้ย <laughs> พูดสับสนด้วยตัวเองอยู่ มารอบที่2นะ ชุดสายพาน timing นะฮะ1ชุดนะครับแล้วก็แนะนำนะครับปั๊มน้ำนะฮะ ปั๊มน้ำแล้วก็วาล์วน้ำถ้าเปลี่ยน หม้อน้ำด้วยก็จะดีนะครับเพราะมัน 300,000 กิโลแล้วนะครับมันก็ถึงระยะแล้วนะฮะ ก็ น่าจะมีจำกัดเรื่องงบประมาณนิดนึงนะก็เลย เอาชุดที่มันยากๆก่อนนะครับก็จะมี ปั๊มน้ำตัวนี้แหละนะปั๊มน้ำตัวนี้มันจะถอดยากนิดนึงนะครับแล้วก็ มีวาล์วน้ำแนะนำเปลี่ยนเลยนะครับตัวนี้ไม่กี่บาทเปลี่ยนเลยนะหม้อน้ำนั้นเปลี่ยนที่หลังได้นะครับ ก็ ให้สังเกตด้วยนะฮะมีคราบน้ำนะครับออกมาตามตะเข็บหม้อน้ำนะต้องระวังให้ดีต้องสังเกตด้วยนะผู้ใช้รถนะครับ อ่ะไปดูชิ้นส่วนอะไรที่เราจะเปลี่ยนกันของคันนี้นะครับเบื้องต้นนะฮะ เนี่ยเพิ่มเติมก็คือ ซีลเพลาราวลิ้นตรงนี้นะฮะแนะนำเปลี่ยนเลยนะครับ รอบที่แล้วไม่ได้เปลี่ยนนะซีลเพลาราวลิ้นตรงนี้นะฮะแนะนำเปลี่ยน ตัวไม่กี่บาทไม่กี่ร้อยนะครับ อ่ะมาดูชิ้นส่วนอะไรนะครับ ปั๊มน้ำ เบิกแท้นะครับ เบิกแท้จากศูนย์บริการนะครับ ปั๊มน้ำแท้นะที่ขาดไม่ได้คือปะเก็นนะปะเก็นตัวนี้ เขาจะมีฟิล์มบางๆมาให้เราแล้วนะฮะแต่เวลาทากาวให้ทาบางๆเหมือนกันนะอย่าทาหนานะครับ ทาบางๆพอนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด ตรงเครื่องยนต์ให้สะอาดให้ดีนะเอา กระดาษทรายเบอร์ พันนะลูบๆให้มันสะอาดนะฮะแล้วก็ตามด้วยสเปรย์ ล้างนะฮะ เพื่อไม่ให้มันมีคราบ น้ำยาหรือว่าคราบน้ำหรือว่าคราบน้ำมันนะฮะ แล้วก็ตามด้วยประเก็นประกบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ ชุด timing นะฮะก็จะมี ตัวลอกตัวนี้นะ ลอก timing นะครับ แล้วก็ ตัว ดันสายพาน timing ตัวนี้นะเราจะเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ เราจะเปลี่ยนทุกครั้งเลยนะฮะเพราะว่า อันตรายเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ถ้าสายพานตัวนี้นะกระโดดข้ามร่องข้ามฟันเมื่อไหร่นะครับ โอกาสที่นะฮะ กระเดื่องวาล์วนะวาล์วนะครับ มันจะหักมันจะคดนะครับ เพลาราวลิ้นมันจะหักมันจะคดได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้นะฮะรอบหน้านะครับเราแนะนำ FC เรานะให้รื้อนะฮะเทสหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนชุดพวกซีลนะฮะซีล แป๊บนะซีลแป๊บซีลเบ้าหัวฉีดนะครับ ตรงนี้นะวงเดือนตรงนี้ก็ต้องแกะออกมาทากาวให้ใหม่นะรอบหน้านะรอบหน้า รอบนี้ งบจำกัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะงานซ่อมดูแลบำรุงรักษานะครับเครื่องยนต์ รอบ300,000 กิโลนะครับ ก็น้ำยาหม้อน้ำนะครับต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับน้ำยาหม้อน้ำนะ น้ำยาหม้อน้ำสีหวานแหววเลย พิงพิง ตอนนี้เราใช้เป็นของโททาวนะครับ ทนความร้อนสูงนะครับ นี่นะตอนนี้นะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกอย่างหนึ่งนะอันนี้เราแถมให้กับ FC เราไปเลยนะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็จะเป็นตัว น้ำยานะฮะล้างหัวฉีดนะครับ น้ำยาล้างหัวฉีดดีเซลนะฮะสำหรับ FC ที่เรา ดูแลให้นะฮะมาซ่อมบำรุงกับเรานะครับตอนนี้แถมไปเลยเติมเข้าไปเลยในถังนะครับ ในถังน้ำมันนะฮะ ทำการล้างหัวฉีดดีเซลนะฮะ แถมไปเลยมูลค่า350 บาทนะเราจัดให้นะครับ ส่วนวีโก้อีกคันหนึ่งนะคันนี้มีอาการ ตอนเช้าแล้วสตาร์ทควันขาวนะครับ ปัญหาเกิดจากหัวฉีดนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงาน เอามาดูหน่อย ดูดิสภาพหัวฉีดนะครับ อันเนี้ยแหวนรองหัวฉีดรั่วด้วยนะฮะแล้วก็ปลายหัวฉีดติดนะครับก็คือว่าคันนี้สตาร์ทขึ้นมาเครื่องยนต์สั่นเขย่านะครับ ชัดเจนนะฮะคือปลายหัวฉีดนั้น โคตรสกปรกเลยครับดู เกือบทุกหัวเลยประมาณ3หัวนะฮะที่เป็นคราบเขม่านะครับ โอ้นี่ร้อนยังร้อนจับไม่ได้เลยไหนจับขึ้นมาให้ดูหน่อยร้อน <laughs> ขอยืมมือหน่อย ภาพไม่ชัดเลย นี่นะ คราบเขม่าที่ออกมาคือแหวนรองหัวฉีดตรงเนี้ยนะมันรั่วนะฮะ รั่วเสร็จความร้อนผ่านโอลิงขึ้นมาอีกนะปิ้นออกมาข้างนอกเลยนะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็สตาร์ทขึ้นมาใหม่ๆเครื่องยนต์จะสั่นเขย่านะครับ เดี๋ยวเราจะปัดหัวฉีดล้างความสะอาดนะฮะแล้วก็ เปลี่ยนปลายหัวฉีดแล้วก็เทสตวงน้ำมันให้ใหม่นะสำหรับคันนี้นะ Vigo เครื่องยนต์ 2KD เหมือนกันเลยนะครับ นี่วาล์วน้ำเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ถ้ามีเวลา 150,000 กิโลนะฮะเปลี่ยนเลย วาล์วน้ำนั้นองศาที่เปิดอยู่ที่ 82 องศานะครับ อ่ะ หัวฉีดอีกหนึ่งคันนะ ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็คือว่าอย่างสกปรกเลยนะครับ ตอนนี้ต้นล้างความสะอาดนะเข็มเข้ามาทำความสะอาดใหม่นะครับ สำหรับปลายหัวฉีดนะฮะ เดี๋ยวเราจะ เราไอ้นี่ละเราใช้นะครับ การช็อตนะฮะหรือว่าต้ม ละนะแล้วก็ เอาสเปรย์ฉีดดูแล้วนะฮะคือ ปลายหัวฉีดนั้น ยังฉีดได้ครบทุกรูนะยังไม่ตันนะฮะอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะประกอบกลับแล้วก็ลอง เทสแล้วก็ตวงน้ำมันดูนะฮะถ้าได้ก็ใส่ได้เลยนะครับสำหรับหัวฉีดชุดนี้นะฮะใน Toyota Vigo นะครับ นะทีมงานเราประกอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่สายพานไทม์มิ่งใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเติม น้ำยาหม้อน้ำนะครับหรือว่าคูลแลนต์ เติมเสร็จออกวิ่งทดสอบนะพอวาล์วน้ำเปิดน้ำจะหายไปแล้วก็เติมเพิ่มนะครับ ใครที่มาใช้บริการทางอู่ของเรานะครับก็คือ ถ้ามี การซ่อมบำรุงนะหรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำยาหล่อเย็นนะทางอู่ของเราจะมีตัวนี้นะครับ น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ อ้าวเปิดใส่ให้ลูกค้าเลยให้ FC ของเรานะตัวนี้แถมไปเลยนะครับมูลค่า350 บาทใส่เข้าไปฟรีๆเลยนะฮะไม่คิดตังค์นะครับ ตอนนี้คุณสมบัติคือทำความสะอาดหัวฉีดนะครับ ลดการสึกหรอของหัวฉีดนะครับประมาณนี้นะฮะคุณสมบัติของเขานะครับ
ไม่ใช่ขวด
เอา ทดสอบด้วย ตาถาม
ใส่แบต
แตกก่อนดิแตกก่อนดิ
แบตก่อน
แตกก่อนแตกก่อน อ้าวพัวแบตไม่ใส่ เดี๋ยวเด้อ ทดสอบแตกแตก แตก เฮ้ย ยาว การเปลี่ยนสายพานไทม์มิ่งก็เรา แท็กดูก่อนนะเพื่อความชัวร์นะเผื่อมันอุบัติเหตุดังแปะขึ้นมาอุ้ย เดี๋ยวงานงอกครับ ทดสอบประมาณนี้ก่อน อันนี้เดี๋ยวไปวิ่งทดสอบแล้วดูน้ำด้วยนะว่ามันลงไประดับโลไหมนะฮะ ถ้าโลเติมเพิ่มนะครับอันนี้เติมเผื่อไปแล้วประมาณ เป็นลิตรอ่ะ โอเค ตอนนี้หัวฉีดใส่กลับเข้าไปแล้วนะครับ เปลี่ยนแหวนรองเปลี่ยนแหวนไหลกลับเทสตวงน้ำมันใหม่ทดสอบกองโฮล่าเปลี่ยน เอาเว้ย เอาเว้ย ของเขามาติดนะ ยาวไปยาวไป ถอดหัวฉีดออกมาทำนะครับคันนี้ออกไปวิ่งก่อนแล้วค่อยมา learning หัวฉีดนะครับ ถึงจะจบงาน 100% learning อย่างนี้อย่าไว้ใจนะครับ เพราะว่า หัวฉีดถอดออกทำนี่แนะนำนะเวลาทำการ service เนี่ย แนะนำให้ ทำการ learning หัวฉีดใหม่ทุกครั้งนะครับ ตัวนี้มันเป็นรางไฟฟ้านะครับ โอ้ยควันมันไม่มีด้วย จบแล้วคันนี้จบแล้ว เหลือออกไปวิ่งนะพออุณหภูมิได้ก็มา learning เสร็จก็ส่งงานเลยนะครับ Vigo 2KD แล้วคราวนี้หลังจากซ่อมเสร็จนะฮะก็ต้องล้างทำความสะอาดเครื่องยนต์ให้กับ FC ของเราครับ ล้างให้ใหม่ๆกิ๊บๆเลยครับ วิ่งไปดูน้ำด้วย เอาน้ำ ยาวน้ำไปด้วยติดไปด้วย1 แกลลอน เผื่ออุบิเหตุนะครับกลางทางเปิดเติม แต่ว่าไม่มีหรอกเอาไปเผื่อไว้นะครับ โอเคให้ทีมงานไปวิ่งทดสอบครับผมก่อนส่งเช็ครั่วทุกอย่างทุกจุด ตรงที่รื้อครับผม อ่ะคันนี้ทีมงานเรานะครับ learning เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ก็พร้อมส่งนะครับให้กับ FC ของเราแล้วนะครับออกไปวิ่ง หนึ่งดูพวกอัตราเร่งนะฮะแล้วก็เสียงเคกของเครื่องยนต์มีไหมนะเพราะว่าเราทำหัวฉีดนะครับ ทีมงานบอกว่าเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็ลองเบิ้ลดูซิมันเคกไหม แล้วก็ดูด้วยควันดำไหมด้านหลังไม่ดำนะครับ ทีมงานเราก็ใช้โปรแกรมนะของ Toyota นะครับเข้ามาทำนะครับ ก็จะหาเจอนะฮะมันเครื่องสแกนแต่ละรุ่นนะฮะมันก็หลากหลายไม่เหมือนกัน <laughs> ก็หาจนเจอนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ทำไป2คัน Toyota Vigo นะฮะปีประมาณ 2010 นะครับ 2010 2012 นะฮะ อีก1คันทำเกี่ยวกับระบบน้ำนะฮะ ซ่อมบำรุงเปลี่ยนชุดสายพานไทม์มิ่งที่ 300,000 กิโลนะครับ อันนั้นเราแนะนำให้ FC เราเปลี่ยนพวกน้ำยาหล่อเย็นนะฮะ ปั๊มน้ำนะครับ ชุดซีลนะตรงเพลาเราลิ้นนะฮะเก็บความเรียบร้อยให้ เสร็จเรียบร้อยคันนั้นส่งงานแล้ว FC เดินทางกลับแล้วนะฮะส่วนคันนี้ Toyota Vigo คันนี้นะเดี๋ยวเราโทร ให้ FC นะครับมาทำการรับรถนะครับเสร็จเรียบร้อยทั้ง2คันนะครับ อ้าวกับวันนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืม ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะฮะอู่แง้เจริญการช่างนะฮะสำคัญที่สุดนะครับ คือกระดิ่ง อย่าลืมกดนะฮะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ